ก็คนเขาสวยจริงอะเนาะอันนี้มันปฏิเสธไม่ได้เพราะหลักฐานมันฟ้อง แล้วใดๆคือแบบ เขามีป้ายไปนะจ๊ะนี่ป้ายของเขา อืม ป้ายของธนดลนะเนี่ยกับ วงน้องใดๆคือแบบ ต้องถ่ายรูปกับป้ายจ้าบุ๋มเอ็นดูพี่ปาทูอ่ะทุกคน ดูช่องว่างระหว่างพี่ปาทู เอ็นดูแล้วไปเบียดเขาทำไมก่อน อืมก็อย่างว่าแหละคนสวยแบบตะโกนนะเนาะสวยแบบตะโกน แบบนี้แหละ อืม น่ารักน่ารักมาก คือเขาภูมิใจกับไปไปโอดิโอมากพูดเหมือนจะแซวเขาอะทุกคนแต่มันมันมีความภูมิใจในตัวของเพื่อนเล็กๆอะแบบพูดไปยิ้มไปธนดลนะ นางภูมิใจ นางภูมิใจเพื่อนนาง น่ารัก เนี่ยเนี่ยความเป็นเพื่อนกันมันแบบเนี้ยมันคบกันได้นานนะทุกคน เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกันเนี่ยกี่ปีแล้วล่ะ แค่พวกเราติดตามอ่ะก็ห้าปีแล้วแล้วก่อนที่เขาจะ คบเอ้ย จะรู้จักกันอีกเนาะ อืมเราก็ยังเห็นเขาเหมือนเดิม ดูพี่ปะทูดูแลน้องปาย น่ารักเนาะ น่ารักมากอ่ะ เอ็นดูดูแลซออุ้ยซออะไรก่อนดูแลเพื่อนเอ่อของหัวหน้าวง เพื่อนรัก น่ารักมาก ดูไม่เบื่อเลยอะดูไม่เบื่อจริงๆชอบที่ดูแบบ ธนดลพูดถึงปลายๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วใดๆคือแบบ พี เอฟ ซี แซว นางก็บอกปายสวย มันก็สวยจริงสวยแบบตะโกนอะเหมือนที่ธนดลเป็นอะ สวยอะอืมเนี่ย น่ารักมากน่ารักจริงๆ
ถามไอ้นุกด้วยไอ้นุกเอาสีใด สีไหนสีเขียว สีเขียว สีเขียว
เชียร์ปายเป็นไงบ้างอะวันเนี้ย
ไปรักษาสถิติได้ดีมาก
ได้ขึ้นโพเดียมนะ
ไปทั้งสองครั้งรักษาสถิติเหมือนเดิมเลย
เขาได้ขึ้นโพเดียมนะ ดีใจไหมดีใจไหม
เขาเก่งอยู่แล้ว
เหมือนได้ขึ้นเองไหม
ชอบความเร็วอยู่แล้ว
เหมือนได้ขึ้นเองไหมเหมือนได้ขึ้นโพเดียมเองไหม
ไม่รู้
ไหม
ไม่รู้ น่ารักไหมล่ะ
น่ารักมาก
น่า
ใส่เสื้อสีอะไร
ฮะ
แม่ใส่เสื้อสีอะไร
สีฟ้า
สีเขียวสิ ฝากดูแลไปด้วยนะ
ครับน่ารักไหมล่ะ
น่ารักมาก
น่า
ใส่เสื้อสีอะไร
ฮะ
แม่ใส่เสื้อสีอะไร
สีฟ้า
สีเขียวสิ ฝากดูแลไปด้วยนะ
ครับน่ารักไหมล่ะ
น่ารักมาก
น่า
ใส่เสื้อสีอะไร
ฮะ
แม่ใส่เสื้อสีอะไร
สีฟ้า
สีเขียวสิ ฝากดูแลไปด้วยนะ
ครับ
ฝากด้วยนะลูกนะ
ครับขอบคุณนะ
นก เราคนสวยไหมเธอ
รักนะ
ดูคนสวยก่อน ดูคนสวย สวยไหม
สวย
จริง
สวย
ไหม
สวย
จริงปะ
สวย อะไรนะทุกคนถามอะไรนะพี่